สวัสดีครับ ช่องเกษตร Family นะครับ วันนี้มาพบกับ ผู้รักบอนสีทุกท่านนะครับ ขอแนะนำ บอนสีอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีความสวยงามนะครับ นั่นก็คือ บอนสีศิลาหุ้มทองนะครับ มาดูลักษณะของศิลาหุ้มทองนะครับ ลักษณะ บอนสีศิลาหุ้มทองนะครับ เป็นบอนใบไทยรูปหัวใจนะครับ ลักษณะของพื้นใบเป็นสีเขียวนะครับ มีสีเขียว แล้วก็ กระดูกนะครับ มีสีเขียวเข้มนะครับ สะดือจะมีสีเขียวปนม่วงนะครับ ลายเส้น เป็นสีเขียวจากกระดูกถึงขอบใบนะครับ ลักษณะของการกัดสีนะครับ ใบอ่อนจะเป็นสีเขียวนะครับ พอโตขึ้นมาสักพักหนึ่งนะครับ พอใบขยายใหญ่นะครับ ก็จะมีพื้นใบออกสีม่วงนะครับ ปน สีชมพูนะครับ มีความสวยงาม แล้วก็มีแต้มทั่วทั้งใบนะครับ เป็นปื้นเล็กๆนะครับ ยาวๆ สีขาวนะครับ ลักษณะของศิลาหุ้มทองมีความโดดเด่น สวยงามนะครับ เป็น ศิลปะที่สวยงามของบอนสีนะครับ ตอนนี้ก็มี ยอดใหม่นะครับกำลังแทงหลอดขึ้นมานะครับกำลังจะกางใบนะครับ หูหยักสองข้างนะครับ ลักษณะของ สะดือก็ห่างจากใบหูนะครับ กลางหูหยักเล็กน้อยประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ มาดูลำต้นนะครับ เป็นก้านสี สีออกดำนะครับ กาบใบก็มีอยู่ตรงโคนใบเล็กน้อยนะครับ ลำต้นอ่อนที่ใบเขียวก็มีลักษณะสีเขียว พอต้น ลำต้นแก่นะคือก้านใบแก่นะก็มีลักษณะสีดำนะครับ สีเข้มนะครับ ศิลาหุ้มทองครับมีความสวยงามโดดเด่นตรงที่สีสันนะครับ ปัจจุบันก็ราคาก็ไม่แพงนะครับ อยู่ที่หลักร้อยหลักพันนะครับ ท่านใดสนใจก็ ก็สามารถหาเก็บไว้ได้นะครับ มีความสวยงามแล้วก็โดดเด่นนะครับ เป็นที่ต้องการของตลาดและของผู้คนที่ชอบบอนสีนะครับ ศิลาหุ้มทองนะครับ มีความโดดเด่นสวยงามนะครับ ก็ขอฝาก ติดตามช่องเกษตร Family นะครับ ในการ แนะนำบอนสีต่างๆ หรือพันไม้ชนิดต่างๆ ไม้ดอกไม้ประดับ หรือเป็นต้นไม้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงต่างๆนะครับ ไว้สำหรับ ที่คอยติดตามนะครับ ช่องเกษตร Family จะสรรหาและก็นำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชม พันไม้ต่างๆนะครับ วันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ